ในช่วงนี้เองเนี่ยบริษัทจดทะเบียนเข้าใหม่นะครับที่น่าสนใจมีมากมายหลากหลายตัวทีเดียวนะฮะและหนึ่งในนั้นนะครับที่กำลังเตรียมเข้าจดทะเบียนนะครับในขณะนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ
Prosper นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจที่มีความน่าสนใจอย่างมากในเชิงของการที่เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI นั่นเองนะครับวันนี้เราจะพูดคุยกับคุณพงเทพรัตนแสงสวงนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Prosper Engineering จำกัดมหาชนหรือ PROS นั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอให้ช่วยแนะนำตัวเองนะคะ กับทางด้านของนักลงทุนกันสักหน่อยค่ะ จะได้เข้าใจรูปแบบของการดำเนินธุรกิจของบริษัทค่ะ
ผมพงเทพรัตนแสงสวงนะครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท
ค่ะ
Prosper
อืม
Engineering จำกัดมหาชน
ค่ะ
หรือชื่อย่อว่า PROS PROS นะครับ
ค่ะ
บริษัทเราเนี่ยทำธุรกิจรับเหมาติดตั้งงานระบบวิศวกรรมครับ
ค่ะ
ในอาคารประเภทต่างๆนะครับและเรามีบริษัทย่อยชื่อบริษัท Prosper Titan นะฮะทำงานโครงสร้างสถาปัตย์ครบวงจรนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าของเราเนี่ยมีทั้งภาคเอกชนและภาครัฐนะครับแล้วก็กระจายในทุก sector นะฮะไม่ว่าจะเป็น ห้างสรรพสินค้าคอนโดมิเนียมโรงงานอาคารสำนักงาน หรือโรงพยาบาลนะครับก็กระจายหลากหลายครับและโดย <coughs> concept เนี่ยเรารับตรงกับลูกค้าไม่ว่าจะภาคเอกชนหรือภาครัฐนะครับ
ค่ะ
ครับ ในจุดนี้เองเนี่ยเรื่องของรูปแบบธุรกิจแล้วก็กับความเสี่ยงทางด้านสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยกระทบต่อเราด้วยหรือเปล่าครับตรงนี้
ณวันนี้ยังครับเพราะว่าเรากระจายในธุรกิจหลายๆประเภทนะครับอย่างงานในมือเราเนี่ยเราไม่ได้กระจุกตัวอยู่ประเภทใดประเภทหนึ่งนะครับปัจจุบันอย่างเรารับงานคอนโดเรามี2ตึกนะทางละนะครับและนอกจากนี้เราก็ยังมีรับกับทางโลตัสนะครับรวมไปถึง backlog ที่เรามีอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานภาครัฐครับณวันนี้ยังไม่มีผลในเรื่องของการกระทบในเรื่องสถานการณ์โควิดนะแผนงานเรายังเดินหน้าเต็มที่ครับ
ครับ
สำหรับการระดมทุนในครั้งนี้เราตั้งแผนหรือว่าวางแผนเอาไว้ในการที่จะใช้เงินทุนที่ระดมทุนได้ยังไงบ้างคะ
เรา ตั้งใจไว้2ประเด็นครับประเด็นแรกเนี่ยเราก็ใช้ในการซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ในงานก่อสร้างนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากเราจะรับงานภาครัฐเยอะขึ้นนะครับ
ครับ
เราก็คิดว่าส่วนนี้เราก็คงมาต้องมาซื้อเพื่อประหยัดกว่าเรื่องของค่าเช่านะฮะอีกส่วนหนึ่งครับจะไว้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการที่จะขยายการรับงานให้เติบโตไม่ว่าจะเป็นงานภาคเอกชนที่เป็นฐานลูกค้าเก่านะครับหรือเป็นงานก่อสร้างภาครัฐที่คิดว่าหลังจากโควิดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐซึ่งเราน่าจะได้รับอานิสงส์นั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับ
ครับจุดแข็งของบริษัทเรานะครับที่ทำให้แตกต่างจากคู่แข่งและถ้าเกิดมองถึงเรื่องของโครงสร้างรายได้ของเราณตอนนี้เองเนี่ยระหว่างเอกชนกับรัฐเนี่ยสัดส่วนเป็นยังไงครับ
จุดแข็งของเราเนี่ยก็มีเรื่องของการที่เรารับงานโดยตรงนะครับ
ครับ
แล้วรับงาน ภาคเอกชนเนี่ยในอดีตเนี่ยจริงๆต้องยอมรับว่าเรารับงานภาคเอกชนเยอะอาจจะสัดส่วน 80-90% นะครับ ส่วนภาครัฐจะมีน้อยครับ 10-20% แต่ในช่วงนี้ในช่วงปี 2 ปีนี้เราเพิ่มสัดส่วนภาครัฐเยอะขึ้นนะครับเป็นประมาณ
ครับ
10-30% อย่างปีนี้
อืม
backlog เรามีงานภาครัฐอยู่ 3-4 โครงการ
ค่ะ
backlog ของเราประมาณ 2,000 เนี่ยเรามีโครงการของภาครัฐเนี่ยอยู่ประมาณสัก
ครับ
600-700 ล้าน นะครับนอกจากนี้จุดแข็งของบริษัทเนี่ยเรามีฐานะการเงินดีอย่างที่เรียนไปครับลูกค้าเราฐานะการเงินดีเรามีฐานลูกค้าที่ดีรับงานต่อเนื่อง ก็เป็นอานิสงส์ทำให้เรามีฐานะการเงินดีนะครับนอกจากความหลากหลายของประเภทอาคารที่เรารับแล้วเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องในอนาคตเนี่ยเราคงจะเพิ่มในเรื่องของงานราชการที่ผมคิดว่าเราก็มีจุดแข็งตรงนี้อยู่เหมือนกันนะฮะรวมไปถึงในเรื่องของบริษัทเราเปิดมาเนี่ยเรามีกำไรมาต่อเนื่องตลอด 24 ปีไม่เคยขาดทุนเลยครับ
อืม
นะครับแล้วก็มีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอ โดยเฉพาะนโยบายการจ่ายปันผลเนี่ย ของเราเนี่ยมากกว่า 50% นะครับหลังหักทุนสำรองตามกฎหมายนะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นจุดแข็งของเรานะครับ
ครับ ครับ
ค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้สำหรับการเข้าซื้อขายวันพรุ่งนี้นะคะแล้วรอติดตามด้วยขอบพระคุณมาก
ครับ
ขอบคุณครับ
เลยค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะจะเข้าซื้อขายวันพรุ่งนี้นะคะในตลาดหลักทรัพย์
ครับ ครับ
MAI 27 เมษายนค่ะ